ได้แต่เบิ่งฮอยมันพี่น้องเอ้ย ก็ยังคือเก่าบ่เดือนมืดเดือนแจ้งคือเก่ามันบ่มาเลย มันตำแล้วมันบ่มาพี่น้องเอ้ยมันเคยตำเทื่อหนึ่งแล้วมันลาบเลย หลังแรกอะกู้เสร็จสิ้นเตรียมห้อยเนาะทุกคนเนาะบ่มีทุกคน ถือว่าบ่มีร่องรอยเลยบ่มีห้อย หลังที่สองก็สมอยจ้อยจัดพี่น้องเอ้ย <laughs> ตำล้างนี่แหละมื้อนั้นก็ล้าง ตอนเรากู้ล้างแรกๆนั่นแหละก็ตำล้างนี่เนาะทุกคน มีสมอยทุกคนล้างที่สามก็ เบิ่นให้ยามเลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งห้อยมาทางนั้นเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันไปทางไหนเนาะไปพี่น้อง โอ้โห โอ้จะพร้อมจะไปใส่บ่วงเขาแล้วพี่น้องเอ้ย มันมาเที่ยวทางใหญ่นี่ทุกคน นี่เห็นปะ นี่เที่ยวแล้วกันนี่มันลินดินทรายนั่นนี่เนาะพี่น้อง ลินดินทรายนี่เลยกัน ว้าวหอยบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย สามสองนิ้วทุกคนเลย นี่ ว้าวโอ้กระต่ายใหญ่อย่างนี้พี่น้องเอ้ย จะพอมันจังรักแล้ว นี่ มันกระต่ายน้อย นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ใหม่ๆเลยนี่ นี่หอยนี่เห็นบ่หอยสุดท้ายนี่ แล้วเต้นควมเลย สงสัยเขาไปกินหญ้านี่นี่พี่ทุกคนนี่ นี่เห็นบ่ นี่หอยมาเล่นสุดท้ายนี่ มันเข้าไปกินหญ้าแถวนี้เนาะพี่น้องนี่คนนี่นี่เห็นบ่ขี่มันนี่นี่ โอ้ ตัว นี่ ขี่มันพี่น้อง ผู้ไปเรื่อยเลยผู้ผู้ นำทางไปเลยพี่น้องผู้ผู้ไปผู้เลยไปใส่บ่วงเอาแต่ว่าไปมันบ่เข้าซะทางบ่วงเฮาแบบว่าทางแยกไปพี่ก็มีทางแยกนี่ทางบ่วงเฮาทางลงไป มันไปทางสื่อนี่เลยนะทุกคนเนาะ โอ้ทุกคนนี่ หอยมันเห็นบ่ โอ้ยมันบ่นำทางพี่น้องเว้ยนี่ โอ้ นี่เห็นบ่ทุกคนนี่ กระต่ายบ่นำทางพี่น้องเว้ยนี่เห็นบ่นี่นี่ นี่ มันเล่นดินทรายนี่เนาะทุกคน เห็นบ่ โอ้ ตัวผู้ผู้ไปบ่เลยพี่น้องเว้ยผู้เข้าป่าผู้ ผู้เนาะ นี่มันบ่นำทางตัวนี้เนาะ มันเข้าป่าไปสิเนาะ โอ้ยกระต่ายบ่ไปใช่เฮาพี่น้อง มานี่ก็นำทางไงทุกคนเห็นบ่ นี่ นี่ นี่เนาะ ฮอยบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ นำทางเข้าป่าอยู่แต่นำทางทุกคนกระต่ายลักแล้ว มันตำแห้วเฮาเมื่อวานนี่ นี่มันตำแห้วเฮามื้อก่อนๆเห็นบ่ อ๋อตัว นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่เนาะ เห็นบ่ฮอยบักใหญ่นึงนี่ นี่สองฮอยนี่ โอ้ยมันลักแล้วทุกคนเลยมันตำบ่วงเฮาในมื้อนั่นน่ะ นี่ ได้แต่เบิ่งฮอยมันพี่น้องเอ้ย ลักแล้วทุกคนมันลักแล้ว นี่ เห็นบ่แล้วก็นี่ โอ้ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า มันสิไปใส่บ่วงเฮาอีกบ่มื้อนี้หรือใดๆหรือว่ามันสิ หลีกเนาะทุกคนหรือว่ามันสิไปทางใหม่ไปไปกันเลยพี่น้องบ่มีฮอยเลยเห็นบ่ นี่ บ่เห็นฮอยมัน มันบ่มาใส่บ่วงเฮาเนาะพี่น้อง ฮะสวยมากทุกคนเลย มันมันหลีกแล้วมันหลีกแล้ว มันตำบ่วงเฮาในมือนั่นน่ะ แล้วมันหลีกเลย โอ้ยบ่ได้หนึ่งทุกคนเอ้ยกระต่ายนี่กระต่ายลักแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยอยากเบิ่งหน้าเพิ่นเด้เนาะ จักหน้าตาเพิ่นเป็นจั่งใดกระต่ายลักนี่ เห็นบ่ทุกคน มันบ่ลงมาหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮะบ่เห็น นี่ บ่วงเฮาก็ทุกคนเห็นบ่ มันบ่นำมาหนึ่งเลย ฮะ สวยมากเนาะทุกคน มื้อนั้นมันบุนั่นนี่จุดจุดขาดอันนี้เนาะนี่ แล้วมื้อนี้มันบ่มาเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืม กระต่ายลักแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใดก็บ่ได้ดอกทุกคนเลยอยากเดือนมืดเดือนแจ้งมันก็บ่ได้ดอก มันเป็นกระต่ายลักแล้ว เราจะมากู้บ่วงเนาะทุกคนเนาะ หลังที่หนึ่งอันนี้บ่มาเนาะหลังที่หนึ่งก็เนาะ เราจะมากู้เด้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ลุบแล้วพี่น้องเอ้ย มือนั้นจ่มเสียดาย มันตำบ่วงเฮามันนะตำนั่นนี่แหละทุกคนนี่ นี่หอยมันยุ่มมันหนีเลย และบ้านนี้ มาแก้มือใหม่ ก็ยังคือเก่าว่าเดือนมืดเดือนแจ้งก็คือเก่ามันบ่มาเลย มันตำแล้วมันบ่มาพี่น้องเอ้ยมันเคยตำเทื่อหนึ่งแล้วมันลาบเลย พูน จากสองสามมื้อทุกคนมันจังมา เออ มื้อก่อนๆน่ะตำล้างนี่แหละล้างล้างแรก โอ้ยลุบๆพี่น้องเอ้ย ว่า สิแก้มือใหม่ ให้ทุกคนเบิ่ง มันก็บ่มาซ้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คันมันมากะ เปอร์เซ็นต์ได้นี่กะ ถือว่าบ่สูงปานใด ห้าสิบ ห้าสิบทุกคน ย้อนหยังมัน เพราะมันมันมันตำบ่วงเราเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันตำบ่วงเราเทื่อหนึ่งนั่นพี่น้อง ถ้ามันบ่ตำบ่วงเราเรามาใส่นี่ แม่นเปอร์เซ็นต์สูงจังสิได้ อันนี้มันตำบ่วงเราเลยยากยากยากทุกคนเลย อันนี้ก็มื้อสุดท้ายทุกคน ที่ข้อยสิพาทุกคนมาใส่นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะ ไปเลาะเบิ่งอยู่นาเราอีก บางทีมันมี อันนี้นั่นนี่ ลักเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปใส่อยู่นาเราเดี๋ยวถ้าประมาณสองสามมื้อเราจะมากลับมาใส่ในนี้ เผื่อมันลืมทุกคน ยันว่าอัน มันหมานเนาะพี่น้อง ล้างแรกกะกู้เสร็จสิ้นเตรียมห้อยเนาะทุกคนเนาะบ่มีทุกคน ถือว่าบ่มีร่องรอยเลยบ่มีห้อย เพราะว่าห้อยมัน แยกไปพุ่นพี่น้อง แยกไปทางก่อนมันมีหลายทางทุกคน